หน้าฝนแบบนี้ต้องหอบผ้าเข้าหอบผ้าออก แถมตากผ้าหน้าบ้านก็ฝุ่นเกาะ รถวิ่งผ่านทีกลับมาสกปรกเหมือนเดิมอีกเจอปัญหานี้มาตลอดหน้าฝนเลยไป search หาวิธีแก้ไขปัญหาผ้าไม่แห้ง ตากผ้าแล้วผ้าสกปรกเขาแนะนำให้ซื้อเครื่องอบผ้าแม่เลย search หาข้อมูลของ LG แม่ก็สั่งกับตัวแทน LG ค่ะ ชื่อคุณยุ้ยคนนี้เลยแม่เลยตัดสินใจสั่ง LG Wash Tower เป็นเครื่องซักผ้าและอบผ้าในตัวขนาดซัก 14 กิโลและอบ 10 กิโลค่ะ ที่แม่สั่งเอาจริงๆ ก็ชอบดีไซน์เขานี่แหละค่ะ ดูหรูหราพอมาถึงตอนเริ่มใช้งานก็ชอบเข้าไปอีกเพราะเขาใช้งานง่ายแค่ใส่ผ้าเติมน้ำยาให้เสร็จ
เพียง
แล้วก็มาดูที่แผงควบคุมหน้าจอควบคุมเป็นภาษาไทยหมดเลยนะคะ
แข่ง
ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอายุก็ใช้ได้ค่ะ
ผู้สูง
เครื่องเขาใช้เป็นกระบอกสูบคู่จะทำให้ผ้าแห้งไวและช่วยประหยัดพลังงานค่ะ ในการซักผ้าและอบผ้ารอบหนึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงค่ะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเขาสามารถควบคุมการซักผ่านแอป LG ด้วย ตอนนี้เครื่องก็อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คุณพระผ้าแห้งมากแห้งสนิทเลยใส่ได้ทันทีมีอยู่จริง ประหยัดเวลาชีวิตแม่บ้านมากเลยค่ะ และไม่มีฝุ่นให้กวนใจอีกต่อไป
ส่วนการชำระค่าบริการก็แบ่งจ่ายเป็นรายเดือน มีการดูแลและรับประกันตลอดสัญญาเลยนะคะ
ยุคที่อาศัยความรวดเร็วและสะอาดหมดจดแนะนำ LG Wash Tower ซักและอบจบในเครื่องเดียว